สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการใช้คำสั่งเสียงนะครับผมสั่งให้เปิดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับภายในมือถือโทรศัพท์ iPhone 13 นะครับผมซึ่งมีวิธีการตั้งค่าที่ง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคอ่ะไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งเสียงนะครับผมสั่งให้เปิดแอปนะครับพวก YouTube TikTok Facebook อะไรพวกนี้นะครับผมที่เราเข้าท่องโซเชียลกันบ่อยๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องใช้นิ้วจิ้มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับผมเพื่อไปเปิดคำสั่งเสียงขึ้นมานะครับผมไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับ เมื่อไปที่การตั้งค่าแล้วนะครับผมให้รูดขึ้นมานะครับผมไปที่คำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับผมไปที่คำว่านะครับ การสั่งการด้วยเสียงนะครับผมตอนนี้เนี่ยค่าเริ่มต้นก็คือจะถูกปิดอยู่นะครับผมให้เราเข้าไปเปิดนะครับผมและเราก็มาเปิดคำสั่งนะครับผมการสั่งการด้วยเสียงนะครับตรงนี้นะครับผมกดไปเลยนะครับผมอ่ะแค่นี้นะครับเมื่อเราเปิดคำสั่งนะครับผมมันจะมีรูปไมค์นะครับขึ้นมาแบบนี้สีฟ้าๆนะครับผมอยู่ด้านหลังนาฬิกานะครับผมอ่ะต่อมานะครับเราก็ออกไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองใช้คำสั่งเสียงเปิดแอปพลิเคชันกันดูนะครับผม Open YouTube Open TikTok Open Facebook และต่อมานะครับผมถ้าเราต้องการที่จะปิดการใช้งานคำสั่งเสียงนะครับผมก็ให้กลับไปที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็เข้าไปที่การช่วยการเข้าถึงนะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ การสั่งการด้วยเสียงนะครับผมก็เข้าไปนะแล้วเราก็มากดสวิตช์ปิดตรงนี้นะครับผมอ่าเท่านี้นะครับผมไมค์ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับอ่ามันก็จะไม่มีคำสั่งด้วยเสียงแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองสั่งดูนะ Open YouTube Open TikTok Open Facebook อ่าคำสั่งเสียงก็จะถูกปิดไปนั่นเองนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงก็ลองปรับแต่งทดลองใช้งานกันดูนะครับผม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ